มันพุ่งมา
สวยครับ สวยดิ
มันจะดันนะนีออนอีกตัวนึง
รอได้
ระวังระวัง
ได้ละ
เดี๋ยววางเปิดให้
ต้องดูแบงค์ให้นะ
สโมกจะดาวอีก4 วิ ดาว
เดี๋ยวกูวอเตอร์ฟอล
โอ้โหอยู่ใกล้แล้ว ใกล้
ดูขวาในซ้าย
แล้วก็
โคตร55โอ้ย
You killed them. Now kill them.
เหี้ยในการเป็นเทส
Placing sentry gun here. Stop their breach before he stops us.
ตั้งใจ ไว้เนี่ยสโมกสแตร์
Have one of these.
In sight.
No peeking.
มีอีกตัวมีอีกตัว
แต่ออก
มันโผล่สแกนมาตัว
ปีดันน่าจะในเอตัวเปิดตัว
เปิดตัว
ไอ้แม่มุมให้
ไปเลยไปเลย
มีลูกซองลูกซอง
ใกล้ใกล้จะปัดจะปัดจะปัดตายแล้ว มีสโมกลูกเดียวนะสโมกให้สโมก
ไปไกลไปไกล
ไว้
One enemy remaining.
ตัวท้าย
ไว้จากฟีมเรียนโอเคพอเปิดให้
Planted.
ดูเฮฟให้เหรอ อีกวะน้อง
โอ้โห อะไรวะ
เปลี่ยนมุมให้น้องเจ็ด สโมกให้
We get a pick, we move in. Got it?
โอ้ไปเปิดแล้วไปเลยจ้า
เราเก็บเลยครับ
โอ้โห
ทีซีไหมเผื่อบีมันเข้า ไอ้เผื่อเอมัน
Turret out.
Watch your step.
Careful here.
บีดดันเอ
ปกติมันมอไหน เปิดประตูมันเปิดประตูอยู่ใกล้อยู่ซ้ายใกล้น้องเกดอยู่ซ้ายใกล้ไม่อยู่นะซ้ายใกล้ ประตูนะประตูเอง
โอ้สายใกล้
เยอะ
ตี
บีซีตัวเดียวซีตัวเดียว เพราะว่าบีอยู่บี
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งใช่
เอาบีนี่
หน้าไทย
บีบีบีตัวนี้บี
ตายแล้ว
Who needs a buy? Gun here. Who needs a buy?
ผมย้ายไปแอปเปิล
อ่าโอเคได้ เล่นมีใช่ไหม มันตัน
แต่ตัว
สอง บีบาท
บีตัวนึงครับ
เฮ้ยมันมีตังค์ซื้อมาด้วยวะ
ไม่อยู่ในบ้านก่อนไม่อยู่ซ้าย
โอ้ย
ฮะ
สโมกอยู่ดิสองตัว
สะบัดมา
ถึงเวลาแล้วเอ็มพี
ไม่ใช่มันออกมาสามนัด
วิ่งอย่างเยอะเอ้ย
มันสะบัดให้ผมนัดเดียวเลยอะ
ไอบีมันทิกแท็กโท
สามนัดสามคนอ่ะ
มันอยู่นี่อ่ะสองมันอยู่เอเยอะจัดเลยอ่ะ
ที่ทำได้นะ
เป็นเลยกูโดนไว้คุมกำเนิดแล้ว
เอ้ยอย่าไปยอมดิ
ไหวไปลองใหม่ดิ สวย เขาตาดีเลยก็สวยอ่ะแล้ว
ไปนัวกันดีกว่า
เอ้ยมันสตัน
โดดได้ที่สโมกแค่นี้ให้เอาตัวเอเลน่าเลน่าเลย สวย
เอ้ยกูตัวตัน
นี่เอาซ้ายใกล้เนี่ยซ้ายใกล้
Spike down A.
สโมกถึงแค่สเตย์อะค่ะเล่นไม่ถึง
เดี๋ยวหลังยังเลย
ครบจริงนะในไทยอ่ะ เข้าบี
ไปยังไม่เจอ เพื่อนรักเข้าไหนสโมกเดี๋ยวเพื่อนสโมกได้แค่นี้วะไม่สวยด้วย
ลองเมนะ
เว้ย
เฮ้ยแม่งติด
One enemy remaining.
ลองแฟงกับเมน
Killing them is easier than all this Radio Night business.
จับคืนได้ครับพี่เต๋า
นะครับ
Need a drop.
Placing sentry.
เอาบุกไปดิ
Cutting their vision.
เอจะเยอะ
สมองเอแบบเฮ้ยระเบิด
สองสามตัว
ตาบอดก็ยิงกู
I got the spike.
มันจะดันต่อนะ
สบายใจ
โอ้ยสามตัว
เอดันมาต่อ
ไม่เลย
Player standing.
พี่ก็
A.
มันแถบซีใช่ไหม
Remember, I hit them with explosives. Then you go
แต่มีอันตีนะ
No la vayan a cagar.
ผมว่าเข้าบีเนี่ยหน้าแถบ
โอ้ตีบานเลย
น่ากลัวจัดเลย เออเหลือเจ็ดคนนะ
น่าอยู่ครับ
อยู่ใกล้อาจารย์สวยสมองให้สมอง
Drone going up.
สมองอย่างงี้นะระวังเลยจริง
โอ้โห
ถอยเดี๋ยวเข้าไปคนเดียว
โอ้โหบีสอง
ตัวสามสามสาม
บีสามบีสามตีได้
เฮ้ยจะดัน
พี่เต๋าเราถึงช่วยละพี่โหลดพี่เต๋าต้องถึงพื้นนะ
เออ
ตัวซี่ตัวนึงพี่กับพี่
โคตรร้อน หรอก
I got your back. Just, you know, from the front.
ไปไหนครับเน
ที่บีดมันอันติจากซี
เดี๋ยวไว้กันนีออน
มีตีมาจาก
เอ
เอเอ
มันเล่นเอสองตัวนีออนปี
กำลังแว้นมาเลยเนี่ย
This is gonna
รอตันก่อนก็ได้
เด็กซิ่ง
แต่มันโยกไวอยู่นะ
บาตัว
เดี๋ยวไฟไล่นี่ให้ไหมน่าจะออก
ให้ระวังรับเบอร์
Watching here.
รอสโมกก็ได้
ดูซีอยู่อ่ะ
ยิงประตูยังอยู่นะ
ก็ออกพร้อมกันแล้วออก
อยู่ตรงนี้นะลีออน
จำพีกอยู่
เอาวะ
เดี๋ยวเราบอกครับ
เอาไปได้
หนึ่งสองสามไป
No missiles away.
แปด
ตัวบาย
โอ้ยเยอะเกิน
ได้เยอะเยอะ
ตัวไว้ได้อยู่เดียวอ่ะ
เผลอๆดันมา
ติดบีได้นะตั้งติดบีได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว วางใกล้อ่ะ วางลิง
ต้องดันมานะไอ้พวก
จะไปซีเรียสครับลอง
เดี๋ยวไปไม่มีสมองนะลงขวาใกล้อ่ะ
เฮ้ยไปแฟด
ไม่อยู่ด้วย
30 seconds left.
วอลวอลวอลเข้าขวา
มันอยู่บีกันละ
วอลอยู่ซ้าย20นะวอเตอร์
Spike down. C.
ซีที
ไปวอเตอร์ฟอลเยอะ
หลังตัวหนึ่ง
วอเตอร์ฟอลตัวนึง
Last player standing.
สองเลย
10 seconds left. One enemy remaining.
เฮ้ย
Oh, my genius doesn't stop in the lab.
นี่เหลี่ยมนายเยอะไอ้สัตว์
I take back what I said about those
ต่อยเลย
ตอบได้คนหนึ่ง
And so are you.
คงจ่อยอ่ะ
Grab a drop. I got money. Need something?
ขอบคุณมากครับ
I need a drop.
อ่า
Gracias.
ครับ
คงจอยเอาให้อ่ะ
เมื่อกี้กูแบบจะบอกกูจะเรียกมึงให้ไอ้แบบของมาใช่ไหมแล้วกูจะเรียกมึงว่าไอ้แก่แล้วพี่เต๋าขอไปดีอะไอ้เหี้ย
ไปเลยแล้วเนี่ย
สวยเพื่อนที่เดินไป
มันจะรั่วจัดอะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เยอะเยอะเยอะ
เยอะจังวะมีบิ๊กอีกตัวนะมีบิ๊กอีกตัวนึง
บิดบิดบิดลงไป
โดนอยู่80มั้งที่นี่60อ่ะ
One enemy remaining.
สวยเอาเลยติงมากน้องชาย
น่าเสียแล้วอ้าว
เฮ้
โอเค
Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
เรเดียน
เฮ้ยใช่หรอ
เออ อังกินาโมจอย
Have one of these.
อ้าว
วางดันมาโอเค
ทีตัวหนึ่ง
Here.
แต่ตัว
Enemy spotted A.
หลังดัน
แพ้จ้า
ไม่
เปิดตัว
ได้เลยมีสมองลูกหนึ่ง
มีนีออนนีออนทันที
ลอจีเลยลอจีเฮ้ยลอจี
โอ้ยเหี้ย
สมองเฮเว่นสมองเฮเว่นนะจะเข้า
ได้ได้
ขึ้นโดนหลังแล้วเรา
เดี๋ยวมันเข้าไหม
นี่สมองเส้นสมองอีกตัวหนึ่งของได้
โอ้โห
อยู่ลิงอยู่ลิงตัว
อยู่ลิงตัวหนึ่ง
สองตัว สองสองเลยดิอยู่อีกตัวสวยเออเก่งมากน้องชาย
เกมแม่งกะ
ไม่บอกว่าทามมิ่ง
My ballistics
เนี่ยมึงได้เล่นอย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
They don't.
กลับไปไวได้เล่นก็อดตาเร็ว
If you're dead.
เฮ้ยอีกตาหนึ่งผมอาจจะไม่เล่นไม่ออกก็ได้
เออก็เปลี่ยนตัวไงไม่ต้องเล่นเลยลิ
เฮ้ยขนาดที่แม็กเล่นมันเวล700เลยเหรอวะไอ้ฟุก
อ๋อเออไอ้เหี้ยโฟมมันเล่นเยอะ ตอนก่อน บอกกับคนอื่นเราไปเล่นด้วยไง
อ๋อก็คือมีไอดีไม่เคยว่างอะ
ไอเกชุมชน
ของสาธารณะ
สาธารณะ
ใครเห็นก็แบบอ่ะอยากเล่นหรอ
เฮ้ยมัน
เอาไปเลย
พังนะ
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเพื่อนตันบ้างขึ้นเข้าไม่ได้ตอนนี้มอเตอร์
วอเตอร์ฟอล
พอตัว
อีก2 วินะสมกดาวแล้ว UCT อยู่
ไปเก็บ
ต้องแฟดนะสวยคัตเตอร์ฟอร์หลังตัว
หลังมา หลังเลยหน้า
แล้วคอซ้าย
One enemy remaining.
เฮ้ย บน
สบายเว้ยต้องทำอะไรเว้ย
Last round in the half.
Last call for all the things we need to kill 'em with. Buy up.
ไปเก็บออฟหนึ่งลูกเมียนตี
ไปเก็บหน้าตี
ได้ครับ
Vamos.
I one of these. Placing sentry. Dropping smoke.
เฮ้ยไม่รอเลยเหรอ
Missiles away.
ไม่รออะไรเลย
ตัวกันตายไปแล้วอ่ะ
ก็อยากไปฆ่าบ้างวะซีวิ
วางไว้กันก็ได้
วอเตอร์ฟอล
Here.
หนีเลยอย่างนี้เลยนะ
That's a kill.
ได้อยากตายอะเพราะมีตายเกิดซีทีตัวหนึ่ง
โอ้โห
อะไรไอบีซีที
แม่กูเม็ดเดียวไอ้
One enemy remaining.
เราโดนกูดิ
This is how it ends.
Switching sides.
Remember, your weapon is only a tool.
ไม่ดันใช่ไหมหรือดัน
ได้หมด
แต่เราจะโดนตันโดนแฟดโดนเราเพนะ
ของมันเยอะกว่า
เออ
เดี๋ยวสมมติให้มันโฮหน่อยอะ
I'm all out.
แฟดเอ
ไว้แฟด
บีแฟดเอสองตัวเอ
เออเดี๋ยวใกล้ๆสมมติให้
เห็นนีออนละ
เดี๋ยวมา
มันควันละ
งานเข้าของเข้าสองช่วยอยู่ช่วยอยู่
30เอน่าอยู่ขวา
เก็บอยู่นะเลย
เอน่าอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
มาหมดแล้ว
พี่คนนั้นช่วยหน่อย
ไม่โดน
เฮ้ย
Can't use that.
อยู่ใต้ใต้
ไกลๆอะไป
ใช่ใช่
Last player standing.
80
เฮ้
ว้า
ย
80แล้ว80แล้วเอ็นจีไว้
ที่นี่หนังเหนียวนะ
ใช่ไหมมันไปเป็นแบบ
You know,
ถ้ากระสุนไม่หมดนะพี่มันตายแล้วเมื่อกี้
ซื้อก่อนเหรอ
เออเดี๋ยวหิวแล้วเออพี่กระสุนหมดไงเมื่อกี้จะไปเหล่าแล้วอีกนิดเนี่ย
Here.
Grenade is live.
บี
ยอน
หรือเปล่า
ป่า
มันแฟดเฉยๆบีอะ
ย้อนป่ามารับเบอร์
แถวเยอะ
นะครับ
ไม่ได้ไหม
มีคนเก็บออฟคนนึงแล้วครบเก็บนะออฟอะ
นั่น
แค่ทีแค่ทีที่จะเข้านีออนทางเข้าที
เข้ามาละ
ทีเยอะทีเยอะทิ้งทิ้งทีทิ้ง
แฟดกลับไป
บิดบิดทีไว้ไม่รู้
ไม้ตัว
อ๋อเก็บแล้วอ๋อตัวนี้ไม่รู้
หน้าดัก
Down A.
อยู่แถวเอ๊ะนั่นแหละ
หลังไม่จะมาหลังเฮ้ยเมนปะ
น้องบีดับเบิลสวย
ใช้โกด
อ้าวก็
Can't stand around
มาแล้วเหรอ
talking about killing.
มาแล้วเหรอยังนี่
Do it.
นั่น request มาเนี่ย
เออ
เออว่ะกากบาทเลยลายเยื่อใย
เอาวันเวปะน้องกล้องเอาวันเวปะ
ไม่เอา
เออเยอะไม่โดนไม่โดน
มึงพิมพ์บอกมาดิ
Is necessary.
เฮ้ยจบดีครบเลยใช่ปะล่ะ
เอเอเอออน
Grenade is live.
แค่วอกนะ
ซีเอซีไม่มี
เอาเข้าไปหาเพื่อนแล้ว
เต้า
สวยพี่สวย ไอ้กดฮิวเข้าแล้ว แค่มีตัวหนึงที่สมองปีสมองปี
ไซเอสอง
แม่งล้อหลอก
เข้าใจแล้ว พอเข้ามันมีเขาไม่เห็นนะเข้าไปสาม
โอ้แม่งไม่ได้หิวเลย สองตัวในไซเอ
ปักดูหน่อยไปวาง
Spike planted.
ไอตัวนี้ล่าสุดอยู่
ไม่ให้
ในไซต์ตัวเดียวครับ
เฮ้ย
ในไซต์ตัวเดียว
ต้นไม้
เนี่ยตัวเดียว
One enemy remaining.
อุ้ย
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
Not ready yet.
พี่ไม้พีกับพี
ไปดิ
บ้า โอเค ไม่ได้ เนี่ย
เกิด เออ
เฮ้ยมันออกไวจังมันไม่ยื้อเวลาหน่อย
Just trying to do my job here.
บ้าไอ้ตัวนี้
มันกะย่อเปล่าเมื่อกี้
ต้องกดเอ็กไป
Not ready yet.
Kitty needs me. I can't be away for long.
โอ้ไปเลยเขาขายให้เราปะ
ไม่เอามันฟอสบ่าย โป๊ก
จัตตี้ไป สัปดาห์หน้าเดือนหน้าโห ได้บาลานซ์
โอเคครับ
ยิงตาให้ เดี๋ยวยิงอันนี้ยิงให้ไม่ได้วะเดี๋ยวดิมิ่งช่วยอยู่ ตาย
นะ
น่ามีตัว
Enemy
น่ามี
ตายตายตาย
อ๋อตายให้
อ้าว เดี๋ยวพี่
Match point.
Need a drop.
Now, boom.
เอครับ
หน้าตีเคลียร์
ไม่ถึงวะ ถึงละ เข้าละ สวยพี่มีอีกโบ ไว้อีก
อ้าวแล้ว
ทีที
เช่นเลยน่าอยู่ไหนน่าอยู่ไหน
มาแต่
โอ้โห
สวย ไป
Last player standing.
โอ้ยตอนเจ็บหัว
Defenders
ตัวเทียดไป
And we'll do it again and again and a bunch of other times after that.
เฮ้ย
ไว้ไม่ยิงพี่เต๋าไปไว้ตา
ไว้ยิงกูเหรอไม่ใช่ไว้
เออ
เออนั่นแหละทั้งตัว
ขอบคุณครับ
จะไปยัง
นัดเพื่อนไว้แล้วอะดิพี่ชวน
อ่าได้
ไปแล้วโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เออไปดิด RN ก็ได้ปะ
เร
เฮ้ย
เอ้ยราคาหนึ่งเหรอ
RN RN ไอ้แม็กอะ
คุณก็อยู่กับกูเนี่ย
ไม่
ไม่ได้นะครบ
นะ
แล้วจะขาดหนึ่งได้ไง
เออไม่ขาดหนึ่งแล้ววะเพื่อน
ขาดคนแบกอะดิ
มึงมีสามเมื่อกี้
ฮะ
ไอ้ศูนย์ศูนย์เมื่อกี้อะ
เฮ้ยขาดกี่คน
ขาดสองไง
ขาดมึงสองตัวไง
เออ
เฮ้ยอย่าเรียกเป็นตัวไอ้เฮียเขาเป็นคนครับน้อง
จริงเหรอ
เออ
ครับ
ไม่ในห้องมันมีศูนย์ศูนย์เมื่อกี้ไงเหี้ยเจ็ดน่ะ
อ๋ออ๋อ
เจ็ดอิ่มหนึ่ง
งี้ก็ขาดคนแบกแล้วดิ
ไอ้เปอร์ไอ้สัตว์กูรู้แล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ็ดยังโหดอ่ะไอ้เหี้ย
งี้กูก็ขาดคนแบกแล้วดิ
แต่กูเมื่อกี้ไอ้เจ็ดมัน timing ได้เล่นเยอะด้วยปะกูไม่รู้ว่ากูไม่ได้เข้าใส่อ่ะ
ไม่อยากตกก็เปลี่ยนรหัสไอ้สัตว์
เฮ้ย
เนี่ยก็เปลี่ยนรหัสจริง
ตกเลยตกเลยมามามารับได้ปะล่ะพวกมึงอะ
อยากตกแต่กูเอาให้ไอ้เหี้ยดูประวัติเขาก็กู
เอ้ยดูประวัติกูก่อนน้อง8 kill 2เกม
นี่ไงเปิ้ลมึงติด top แล้ว
ใช่เหรอเออว่ะกูแต้มน้อยกว่าหมื่นมากกว่า14,000ไอ้เฮียติด top ว่ะฝันเป็นจริงละตายได้ละกูรอเกิดต่างโลกเลย
เดินไปรถชนเลย
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันไม่ตายมันลำบากไอ้แม่ดูบินเขาดิกู19เกมบินเองอ่ะวอนไอ้เหี้ย
ใครวะ
มันมีรอบข้างกู64เกมวอน82เกม136เกมวอนไอ้เหี้ย
มึงเท่าไหร่
กู19
ไอ้สัส
มันคืออะไรวะมันคือแรงนี้อะเหรอ
ก็หมายถึงว่ามึงแอคเนี่ยมึงเล่นแล้วชนะกีตาอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วคนที่มันชนะ136เกมเนี่ยมันอยู่ข้างล่างกูเนี่ยมันหมายความว่าไงวะเสมอ
ก็มันมาจากอาจจะมาจากแรงต่ำกว่าอะไรเงี้ย
กูชนะเท่าไหร่ดูได้ไหม
ก็ชนะ19ไง
กูอะนะ
อ๋อไม่รู้
ไม่รู้ว่าต้องดูในนี่ไงในไอ้ tracker
แล้วบอกจะเล่นโอวัตบิดอย่างเงี้ย
ก็บอกว่ามันอัปเดตไอ้เหี้ยบิดเหี้ยอะไรบอกจะเล่นพรุ่งนี้เพราะมันอัปเดตแต่ลืมไปว่าเวลาของมันก็คือพรุ่งนี้อีกทีของเรา
อืม
เวลาที่มันบอกเราต้องบวกหนึ่ง
พี่เต๋าตามเมื่อกี้พี่เต๋าได้ทำอะไรบ้างพี่
ก็ไปเล่นสักนิดสักหน่อยไม่ได้หรือไง
อะไรนะ
ไม่ได้จ้าไปอ้อนวอนแว่นู่นไม่ต้องมาอ้อนวอนกู
ตามเมื่อกี้พี่เต๋าได้ทำอะไรบ้าง
ตามเมื่อกี้เหรอ หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่เต๋าไม่จ่ายของเลยตามเมื่อกี้
โอ้โห
<laughs> พี่เต๋ายังไม่ได้จ่ายของด้วยซ้ำ
ไอ้เชี่ย ถ้าดูจอพี่แม่งคือแบบกูจะ skill อ่ะไม่เข้าไปแล้ว
ไอ้เจ๊มันเข้าไว ไอ้เจ๊เออไอ้เหี้ยมันเข้าไวมากคือ timing มันดีจริงไอ้เหี้ยเมื่อกี้
<laughs> ไม่แต่ว่าฝั่งนู้นมันก็โหดนะมันให้กูเม็ดเม็ดเม็ดอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเจ๊มันก็โหดเกินไอ้สัตว์
แม่งเข้าข้อจัดอ่ะ
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยทำเหี้ยก็ดีไปหมด
<laughs> บางจังหวะแม่งน่าตายด้วยเนาะเอาจริง
เออ เออแต่ให้กูเห็นเลยโดนสตันแล้วก็ให้มีดนีออนเม็ดเดียวอะไอ้เหี้ยกูแบบว่า เป็นนีออนกูเซ็ง
เฮ้ยพลมึงไปหาสัมภาษณ์งานยังวะทำงานอะไรเงี้ย
ฮะ ยังยื่นไปแล้วรอเขาสนใจ
ตื่นเต้นดีเนาะสัมภาษณ์อะตื่นเต้นไหม ว่า
เออกูสัมภาษณ์เยอะแล้วดิตอนฝึกงานอ่ะ <laughs> กูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าเตรียมตัว